ครับมาจ้ากลับมากับโปเกมอนนะครับอ่ะ เฮ้ย คือกำลังจะเดินไปไอเส้น Victory Road เอาตรงนี้นะ จัดมามึงอะ ครั้งที่แล้วจำได้ใน part แรกเนี่ยโดนเนี่ยตรงเนี้ย มาอยากโดนก็จะจัดให้งามๆ ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันเต้นใหญ่เลย จะล่วงปะวะเนี่ย โอ้ยดราก้อนคอ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเกมมากูโดนเลยรับน้อง น้ำเด่น เปิดเควก โอ้วายชาร์จ วิ่งมาอย่างไว เรียบร้อย ยังไม่ทันได้วิ่งไปไหนเลยใส่กันตรงนี้แหละ เอาเลยเพื่อน นายไม่ทันเราหรอก เฮ้ยไม่เจ็บหรอ ไม่ใช่เหล็กหรอเพื่อน ผีเหรอ อย่างเบา กระเด็นเกมมันก็เบาเหมือนกัน มันเป็นมืดหรือมันเป็นไฟ เกมมันเป็นไฟ ไฟน้ำ โอ้โหท่าไหนก็ไม่เข้าเลย เคลียร์สม็อก กดครบทุกท่าแล้วนะ ไฮโพชั่นเลยเหรอ จะไวขนาดไหนก็เอาเลยเพื่อน โอ้ยไฟแดน ไฟไป จากท่าของมันมันไม่มีท่าโจมตี โลเอา ไม่โดน โอ้สมเขาเป็นไคโอก้า คือ ออริจินเพา เรียบร้อย ซินเทซิส น้อยเอามาช่วยหน่อย ตะกอนเพา ขึ้นชื่อว่าแบ็กกี้มันหนาอยู่แล้วตัวมันอะ ทีเดียวตายคงเป็นไปไม่ได้ อ่าฮะ เรียบร้อย มึงนะทอมนะโผล่มาไม่ซุ้มไม่เสียงนะมึงเนี่ย หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวจะโดนสตีนนะ ไม่ได้ไปไหนเลย เปิดมากลับบ้านเลย โอ้ยเจ็บตัว ถ้าเราหาโปเกมอนแถวนี้เราจะเจอตัวอะไรอะใส่อะ สลักมา สลักมาอยู่ในน้ำ ก็ไม่แปลกใจนะหอยทากในน้ำเนี่ย ตัวอย่างสูง อ่ะขออีกตัว เบลีฟ เบพอตไปดีกว่าเห็นแล้วท้อ สวัสดีครับเฮียผม ได้ เก็บกัดกิมครบแล้วครับ ผมขออนุญาตไปนะครับ Victory Road หน้าตาเป็นไงเนี่ย ไปคุยกับใครแล้วกัน ยังไม่อยากมีเหลือง โอ้ยมันเท่อะคุณมันเท่อะ Earthquake ไม่เจ็บเหรอ เป็นมืดเหรอ โอเคเป็นมืด โอ้โหหน้าตา ใช้ได้ กระจูหลอนหลอนดักเว็บ อัลต้าโอดออัลตาเลียสป่ะใช่จริงด้วย เอิร์ธเควก เอ๊ะมันเป็นไอ้นี่เป็นพิษ โมงโลดลูก ตอนนี้ความห่างเวลเริ่มมีความเกี่ยวแล้วมันก็โหดใช้ได้ ว่าไงพี่สาว โอ้ย น่ารักดีนะโอ้เฮ้ยมูดบาส โอ้ไม่ตายเลยเว้ย โอ้ยจะล่วง ไทยแลนด์ไทย โอ้เป็น โอ้เพย์แบ็ก นะเปลี่ยนตัว งานหยาบละเหล็กอีกปะเนี่ย ไอบีมโอ้ยเจ็บ ฟาสคอยพาร์ท เราควรจะมีท่าสายฟ้าติดตัวได้แล้วนะ ฟาเทล ดากอนเพา โอ้โหอย่างเบา อ๋อ มันเบาเหลือเกิน ให้เรียนท่าไฟได้บ้างเนี่ยฮะ เอ้า ให้กูไปทับท่าอะไรเอาท่าไฟ โอเคโอเคทับท่าไฟได้อยู่ บุ๊กอัพ อย่างน้อยน้อยมีไฟไว้ใช้ดีกว่า เอา นี้ออก เอลเวฟ ไม่เป็นไรได้แค่นี้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ ฮะโกเลม โอ้โหเบา ไอบีม โอ้เมกาฮอนร่วงเลย เห็นอนาคตเลยเนี่ยว่าจะไปรอดไหมกับสี่จตุเทพเนี่ย เออ เกียดออก เอาน้อยขึ้นหน้าแล้วกัน กลับไปแล้ว สวัสดีครับ ฮะลูคาริโอ เรียบร้อยร่วงหมดอะ เอิร์ธเควกก็รัว แล้วก็เผา โอเคมันไม่ใช่ Fairy ถ้า Fairy นี่ไม่เข้าละ ต่อ เอ๊ะมีมิคิวเหรอน่าสนใจจับไปสักหน่อย ตอนนี้ครับ รูทก่อนแล้วกัน ไม่น่าตายหรอกมั้ง พี่เปงอะ ล่วงเลย โอ้ ฮากาเนลอีวัก ฮากาเนลผสมมิวแทง ใช้ของใครมันจะไม่ถึงตายเนี่ย เอ้ยนี่ไงไม่ถึงตาย จับสิครับรออะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย มี เฮียเฮียมีดราก้อนเบรด จับยากซะด้วยนะ เฮ้ย เฮีย จับยากจังอะ เรียบร้อย จะเอาฮากาเนลมาใช้งานเนี่ยเอาเป็นเหล็ก fairy อะไรเงี้ย หา fairy มาใส่ ใช่ทางนี้ปะเนี่ย มีรู้ความรู้สึกว่าหลงทาง น่าจะข้างบนมากกว่า อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเหรอไม่มีแบบที่ให้พักให้นอนอะไรอย่างงี้ ยอดเยี่ยม สวัสดีครับพี่ ระบังทางด้วยนะ โอเคหน้าตาหน้าเผา โอ้โหงานเข้าละ โอเคไฟได้อยู่ไฟได้อยู่ อ้าวเรียบร้อยดี อะไรไม่รู้ไม่เรียนด้วยไม่ได้ดูอีกแล้ว เฮ้ย เท่จังอ่ะเผาดิ เออ เราไม่อยากได้นายเท่าไหร่แล้ว เอลเซียน ไป เคลียร์สม็อกทีนึง โอเคลาก่อน เที่ยวผมเลี่ยงนะแต่บางทีตู้เยอะก็น่าเบื่อ เดินคิดดูก่อนเจ็บอยู่ เท่าซาว มันเป็นมืดเหล็ก ทำไมเหรอ เป็นท่าที่ดี ทำไมแล้วออริจินเพาใส่ เมทัลบิสาด ก็ควรมีท่าโจมตีสักท่าเนาะ เฮ้ยหน้าตางี้เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย หายแล้วไปใช้เลยเปิดมา Signal Beam เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะเบาอะไรขนาดนั้นน่ะ จะเบาก็เบาคีโมหน่อย แม็กโมเลีย ไม่ตาย เหลือไว้หน่อย ติดเบิร์ดด้วย โอ้โหท้อเลยไม่อยากวิ่งใหม่นะ เจ้าอีกเหรอ เป็นอะไรอ่ะมังกรพืชเหรอ เราถูกด้วย ร่วงครับ โดนหวดร่วงเลยครับ จะรอดถึงปลายทางไหมเนี่ย เป็นเหล็กปะ ไม่ใช่ เอ้า มืด ผีสักอะไรสักอย่าง มิดไซ เอกไม่เล่นแล้วสาย toxic เนี่ยสายปกติเนี่ย ไม่ดูดเลือดหน่อย เอาเลยเอาเลยอยากทำอะไรทำเลย เอา ถ้าบินก็ดี แต่น้ำแข็งจำเป็นกว่า โอ้ยเจ็บ ไปเจอรถบ้าน ยายจ๋ามีที่พักไหม โอ้ โอเค ไปต่อ อ๋อสวัสดีครับ โอ้หน้าตานี่ เหมาะกับไฟดีนะ อ๋อกันได้รอบหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไรมีรอบที่สอง ชอบจังเลยโปเกมอนแพ้ทางเนี่ย เก็บเวลง่าย Metal Burst ความแรงขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ตามสูตรนี้มันดีอยู่แล้ว Hammer Arm ทานาเรียนอย่างเงี้ยแต่ speed จะลดลง ไม่เป็นไรเพื่อน นายก็แพ้ไฟอยู่ดี กินในนี้ไปเยอะไปหน่อย เฮ้ย Victory Road อยู่ไหนเนี่ยมันไกลยังเลยเนี่ย นายเป็นเหล็ก เอาใช่ด้วย เหล็กบิน คอริดอร์ เนี่ยน้ำบิน โอ้โหโยโมโหย แต่ก้อนเผา โอ้แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เอา ตีไม่โดน ฮะ แพ้ดินไหมเพื่อน แพ้แต่ไม่ตาย Hyper Voice เอามาเป็นแล้ว เฮ้ยท่าอะไรอะ แล้วก็คลอโอเค เฮ้ยถึงแล้วเหรอ Victory Road เท่อะ เฮ้ย จูบไปเรื่อยจูบจนเบื่อ ฮะ Koffing King เผาแล้วกัน โซราบีม ไม่เป็นไร โอ้ย มันเท่กว่าเราอีก เรียบร้อย สู้เมื่อกี้มืดอีกแล้ว คนสุดท้ายละแล้วเข้า Victory Road เฮ้ย เฮ้ยธรรมดาว่ะ ไม่น่าเชื่อ ถ้าไปเจอความธรรมดา โอ้โห น่ารักเชียว กลับขึ้นไปอีกรอบ เราก็มาถึงแล้วเนาะ Victory Road ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับกับตีจตุเทพและหนึ่งแชมเปี้ยน มาดูซิ เก่งขนาดไหนไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ ครับ